สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มากันอีกแล้วครับ หลุมนี้เล่นยังไง ก็เป็นหลุมที่ 11 เพซเซนวัลเล่ครับ พา 4 ระยะ ประมาณ 360 กว่าๆเองนะครับด้วยความที่ตัวเองเคยตีตกน้ำนะ เลยเหยาะครับเหยาะ กระทุบลูกโป๊กเข้าไปนี่เองไปไม่ถึง 150 หลานะครับ ตีเหล็ก 7 ยังไกลกว่าเลย <laughs> โอ้ยนะฮะด้วยความระแวงกลัวมันจะตกน้ำก็เลยขึ้นแบบกักกัก ระวงกระดังแป๊กนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้ก็มีน้ำอยู่ข้างหน้าอีก ก็เลยวางแผนว่าจะเคาะไปวางไว้หน้าน้ำนะครับ เคาะเบาๆแป๊กหลังลูกลงพื้นดินหลังลูกครับลงไปฝาท่อนะฝาท่อ เดี๋ยวขอ drop อีกหน่อยครับขอ drop อีกหน่อย ยิ่งคิดมากยิ่งเละอ่ะตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับหวดเลยนะครับ จะหวดไปที่ tee off หลุม 12 นะฮะ เปียงเข้าไปนะหวังว่าจะไปหลุม 11 คงไปไม่ได้ก็เลยต้องไปนี่แหละแฟร์เวย์หลุม 12 ครับนู่นไปตกแท่น tee off หมุดขาวนะของหลุม
80 หลา
12 นี่มาอยู่ตรงนี้นะหมุดขาวเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เล่นจากตรงนี้แล้วครับ เหลือประมาณสัก 80 หลาเองนะ แต่ว่าก็วางแผนว่าจะตีสัก100 หลานะเราตียกๆหน่อยนึงเพื่อให้ ตกบนกรีน นะโดยความที่ต้องยกข้ามยอดไม้ ตีแล้วตักเลยตักเลย ไปลงตรงไหนไปลงตรงไหน ตุบปุก เกือบตกทรายครับ นี่มาอยู่ตรงนี้ไม่ถึงกรีนอีกนะ เอา ขึ้นช็อต5แล้วครับป๋องเข้าไป เคาะเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้โหนะเอา เจ๋งแล้วครับ เจ๋งแล้วชาวบ้านเขา3 on กันทั้งนั้น3 on 2 on นะคนอื่น ผมต้องมาเก็บ double ตรงนี้ครับ putt double นะ เอายังได้ double อยู่ครับ แต่ก็จ่ายรอบวงอยู่ดี ท่านอื่นเขาเก็บพากันไปหมด
ค่อยๆตีโอ้ย ไปแล้วแววแวว